สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับ Tek Build Channel Channel ที่จะพาทุกคนไปสร้างเว็บไซต์กันครับ วันนี้เราก็จะมาแชร์วิธีการสร้าง Animation ต่างๆ ที่จะทำให้เว็บไซต์เราดูดียิ่งขึ้นครับ ไปดูกันครับ ขั้นแรกนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูก่อนว่า Animation เนี่ยแต่ละแบบมีอะไรบ้าง ก่อนลง detail กันนะครับ วิธีการทำให้เราคลิกไปที่ที่ที่เราอยากเปลี่ยน Animation นะครับ สำหรับกรณีนี้ผมอยากเปลี่ยนที่ text module ก่อนเนาะ ก็คลิกที่ฟันเฟืองของ text module design ไปล่างสุด animation อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอันแรกกันดีกว่า fade ครับมันก็จะแบบวุบวุบเนาะสไลด์ครับกระดึบขึ้นมา bounce ครับ อ่ะดึงดึงขึ้นมา ซูมครับ วูขยายออกมา flip ครับ ดึงมันก็จะขึ้นมานะครับ float ครับ แล้วก็ roll ครับ ติ้ว ตอนนี้ทุกคนก็จะพอเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าแต่ละ Animation น่ะเป็นยังไง ทีนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูว่าวิธีการปรับ Animation น่ะปรับยังไงมีอะไรบ้างงั้นไปลุยกันดีกว่าครับ ขั้นแรกครับ ให้เราเลือกก่อนว่าเราจะปรับ section row หรือว่า module นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราปรับ section มันก็จะจัดทั้ง section เลยครับ หรือถ้าเราอยากปรับแค่ row animation เนี่ยก็จะปรับแค่ row ถัดมาครับ ถ้าเราปรับแค่ text module animation เนี่ยก็จะปรับแค่ text module พอเข้าใจการสร้าง animation ใน section row หรือ module กันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะพาทุกคนไปดูกันว่าเราปรับแต่ละแบบปรับกันยังไงบ้าง เราไปเริ่มที่ fade กันก่อนfade ครับ ตรง animation duration เนี่ยคือระยะเวลาของ animation อ่ะที่จะเล่นจนจบเนาะ อันกรณีแรกที่เขาให้มาคือ 1,000 millisecond หรือ 1 วินั่นเอง ถ้าเราอยากลองสัก 3 วิล่ะ ลองครับ พอครบประมาณ 3 วิ ภาพมันก็จะขึ้นแบบเต็มรูปแบบนะครับ ถัดมา Animation Delay คือการ delay ก่อนที่ Animation จะเริ่มเล่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราเริ่ม ให้ delay สัก 1 วิก่อน พอ delay 1 วิปุ๊บ Animation ก็ค่อยเล่นนะครับ ถัดมา Animation Starting Opacity เนี่ยคือความทึบของตัวหนังสือเนาะ ถ้าตอนแรกเราใส่0เนี่ย พอเปิดมาปุ๊บ ก็จะไม่เห็นเลย เพราะไม่มีความทึบ ในทางกลับกันถ้าเราใส่ 100% มันก็จะเห็นเลยตั้งแต่แรกเนาะ หรือ 50% ก็จะบาง 50% แล้วค่อยเพิ่มความทึบไปจนถึง 100% นะครับ ถัดมา Animation Speed Curve นะครับ คือความเร็วของ Animation ถ้าเป็น ease เนี่ยก็คือความเร็วปกติเนาะ ถ้าเป็น ease in ตอนแรกจะช้าหน่อย ease out ตอนหลังจะช้าหน่อย ถ้า linear คือเท่ากันตลอดเลย และอันสุดท้าย ease in in out ก็คือตอนแรกอะช้า ตรงกลางเร็ว และตอนสุดท้ายก็ช้านะครับ และอันสุดท้ายคือ animation repeat animation เนี่ยจะเล่นซ้ำไหม ถ้า once เนี่ยคือครั้งเดียว แต่ถ้า loop เนี่ยเล่นรัวๆครับ เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าว่ารัวๆเนี่ยมันรัวยังไง บุบลัว ลัว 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 นี่แหละครับคือ loop ครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับ fade เนาะ ถัดมาไปดูที่สไลด์กันครับ สไลด์เนี่ยครับ ตอนแรกที่มีให้คือ Animation Direction คือว่าทิศทางจะขึ้นทางไหน ถ้า up ตัว Animation ก็จะขึ้นทางข้างบน ขึ้นทาง up นะครับ Right ก็เหมือนกัน มาทาง right left down เหมือนกัน ส่วน center เนี่ย ก็คือมาจากตรงกลางเลยเนาะ ส่วน duration เหมือนกันครับ delay เหมือนกัน intensity เนี่ยไม่เหมือนกัน มันคือยังไง คือขนาดของการขึ้นลงของ animation ของสไลด์เนาะ สมมุติเราใส่ 100 เห็นไหม ขึ้นมาจากรากเลย ในทางกันถ้าเราใส่ 50 ล่ะ ขึ้นมากลางๆหน่อย แต่ถ้าเราใส่ 10 ล่ะ นิดเดียว ประมาณนี้ครับ พอเราได้สไลด์แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น bounce zoom flip float หรือ roll การปรับเปลี่ยนก็จะเหมือนสไลด์เลย ทุกคนก็สามารถอ้างอิงจากสไลด์คืออันนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เกี่ยวกับ Animation ของ Divi Page Builder ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe หรือกดไลค์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Tek Build Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ